ค่ะ สำหรับกิจกรรมนะคะ เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์นะคะ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสนะคะ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี กะถือเป็นต้นทางของสายที่ 5 ได้มีการกำหนดจากสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นเทื่อแรกที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยริ้วขบวนธงเริ่มต้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลา ตำบลนาโพธิ์กลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สำคัญที่แรกในการเสด็จพระราชดำเนิน ณ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2513 ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระอสริยยศนะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จเยี่ยมราษฎร และก็ตำรวจตระเวนชายแดน ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเทื่อแรก โดยนายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธี จากนั้นก็ได้เคลื่อนขบวนตามเส้นทางถนนหมายเลข 2112 เข้าสู่ถนนหมายเลข 2134 ถึงตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม และก็ใช้เส้นทางจากตลาดสดเทศบาลบ้านด่าน เดินทางต่อมาตามถนนหมายเลข 2173 และก็เดินทางเข้าสู่ถนนหมายเลข 217 ถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอสิรินธร ผ่านไปยังอำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอวารินชำราบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยสิ้นสุดที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รวมระยะทาง 162 กิโลเมตรค่ะ